คอนเสิร์ต Melt Into You นะครับ อีกประมาณ ด้วยมาโปรโมทคอนเสิร์ต Melt Into You นะครับ อีกประมาณ หกวันปะ ใช่ไหม เอ้ย ใช่หกวัน ก็จะได้เจอกันแล้วนะครับผมก็ตอนนี้ไม่แน่ใจว่าบัตรยังเหลืออยู่ไหม แต่ก็สามารถซื้อ live streaming ได้นะครับ ถ้าเกิดใครที่ไม่สะดวกมาแล้วก็ ใช่ เออ ก็พูดไปหมดแล้ว วันที่ห้าสิงหานี้นะครับ เดือนหน้าเจอกัน James is so pretty. <laughs> Oh my gosh, thank you. You uh and you too. สวัสดีครับพี่เต้ย long time no see ใช่ครับผมแบบไม่ได้เจอนานมาก คิดถึงเวียดนามไหมคิดถึงครับแบบ คิดถึง อาหารเวียดนาม เหนื่อยไหมลูกชายไม่เหนื่อยครับผมป้าเป็นไงบ้างครับ ไปแน่เตรียมเจอได้เลย ขอแบบจึ้งๆนะปุ่น แต่เจมอาจจะแบบไลฟ์แค่แป๊บเดียวนะครับ เพราะว่าทุกคนก็น่าจะรู้ว่าไลฟ์บนรถแล้วเจมแบบจะเมา เออใช่แล้วก็ขอฝาก เพลงนี้ด้วยเพลงพูดได้ไหมของพี่หวายนะครับ ก็มีพระเอก เอ็ม วี ก็คือคุณเนตศิลภพมานิธิคุณนะครับผมก็ยังไงก็ขอฝากด้วยน่าจะเป็นพระเอก เอ็ม วี อันแรกของคุณเขาด้วยนะครับผมยังไงก็ ไปฝาก ดู acting ของเขาด้วยนะครับ Hi, hi everyone. Do you miss me? It's a long time no see, right? ได้ดู เอ็ม วี พี่เนตรหรือยัง <laughs> เขาชื่อเนตนะครับผมไม่ใช่ชื่อว่าเนตนะเนตอาสระเอนอหนู หมายเลขแปดแล้วก็ ต่อเต่านะครับ ไม่ใช่เนตแบบนั้นเด้อ ก็แบบคิดถึงทุกคนด้วยแหละครับก็เลยมาไลฟ์อะไรเงี้ยช่วงนี้ก็ซ้อมคอนด้วยทำงานด้วยอะไรประมาณนี้ครับก็ ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้อัปเดตในโซเชียลสักเท่าไหร่เพราะต้องเตรียมตัวคอนใช่ครับ ในเม้นต์มีแต่คำว่าคิดถึงเจมส์คิดถึงเหมือนกันครับคิดถึงมากๆเลย เขาเรียกว่าไม้อะไรอะไม้เอกไม้โทไม้ตีไม้จัตวาไม้ไต่คูปะ อ๋อไม้ไต่คู ไอเจมส์คือรอคักแท้วะซะโอ้ยขอบคุณ หลายๆเด้อครับเอื้อย เอื้อยแมนบอ หรือว่าลา แต่ช่วงนี้แบบรู้สึกว่าตาแบบง่วงมากอะแบบ ปกติเป็นคนตาง่วงอยู่แล้วอะไรเงี้ย แต่ช่วงนี้คือรู้สึกว่าจะง่วงเป็นพิเศษ พี่เนทไปไหนครับพอดีว่าเพิ่งเอ่อแยกย้ายกันเมื่อกี้เองครับผม ก็โอเคครับ เดี๋ยวเจมจะลงไลฟ์แล้วก็ยังไงก็ขอฝากคอนเสิร์ตของเน็ตเจมด้วยนะครับผมอ่าเป็นเน็ตเจม First Fan Con เนาะก็อ่า Melt Into You นะครับ วันที่ ห้า สิงหาคมนี้ ก็ถ้าเผื่อใคร รู้ว่าบัตรยังเหลืออยู่ไหมก็ช่วยชี้แจงด้วยนะครับ ส่วนใครที่มาไม่ได้หรือว่าติดธุระจริงๆ แต่อยากดูสามารถซื้อได้ที่ live streaming นะครับ ก็ซื้อที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เดอะคอนเสิร์ต ดอท คอม นะครับ แล้วก็เจอกันวันที่ ห้า สิงหาคมนี้นะครับ บอกเลยว่า เมลสมชื่อไหม ไม่เอา เราจะไม่อวด ก็ ฝากด้วยนะครับผม โอเคครับสำหรับวันนี้ก็เดี๋ยวไปก่อนละ คิดถึงทุกคนนะครับ Good night ครับ and have a nice dream ฝันดีครับ